ไกด์มือใหม่ หัวข้อในวันนี้คือเจาะลึกระบบท็อปปิ้ง ว่ากันในเรื่องของระบบท็อปปิ้งนะครับ ท็อปปิ้งในเกมนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 10 ชนิดนะครับ แต่ใช้งานจริงอยู่แค่ 3 ชนิดเท่านั้นก็คือ ราสเบอร์รี่นะครับ หรือท็อปปิ้งโจมตีที่เพิ่มพลังโจมตี ท็อปปิ้งอัลมอนด์หรือเพิ่มลดความเสียหาย และท็อปปิ้งช็อกโกแลตชิพนะครับ ที่เพิ่มไม่ใช่เพิ่ม ช่วยลด cool time นะครับ ก็จะมีแค่ 3 แบบนี้เท่านั้นที่นิยมใช้ในปัจจุบัน แต่ก่อนจะไปถึงอธิบายเจาะลึกใน 3 ตัวนี้นะครับ ขออธิบายอีก 7 อันที่คนไม่นิยมใช้กันก่อนและสาเหตุด้วย อันแรกนะครับก็คือในส่วนของท็อปปิ้งวอลนัท ที่ช่วยเพิ่มพลังป้องกันนะครับทำไมคนถึงไม่นิยมใช้ เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มค่าพลังป้องกันนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วค่าพลังป้องกันสำหรับคุกกี้แล้วมันมีผลในการ ต้านทาน damage นะครับหรือลดความเสียหายค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับเมื่อเทียบกับตัวลดความเสียหายคนจึงไม่นิยมใช้ ถัดมาจะเป็นถั่วลิสงหรือเพิ่มพลังชีวิตนะครับ อันนี้ก็กรณีคล้ายๆกัน คือการเพิ่ม max เลือดเนี่ยมันจะทำให้ส่วนที่เป็นการลดเสียหายซึ่งใช้มากกว่านะครับ มันถูกลดทอนลงไป ซึ่งพอเลือดเพิ่มขึ้นแต่ว่าความอึดมันเท่าเดิมหรือน้อยลงเนี่ยมันเขาเรียกว่าก็คือไม่ค่อยเป็นประโยชน์เท่าไหร่นะครับ คนจึงไม่นิยม ต่อมาจะเป็นคาราเมลนะครับ ที่เพิ่มความเร็วโจมตี จริงๆตัวออฟลองตัวที่เป็น option ตัวเนี้ยความเร็วโจมตีคนก็นิยมใช้กันพอสมควรนะ แต่มักจะใช้เป็น option รองมากกว่า ก็จึงไม่เหมาะสำหรับจะเป็นตัวที่เป็นท็อปปิ้งหลักนะครับ ตัวที่เป็นเยลลี่แอปเปิลนะครับ หรือเพิ่มอัตรา critical จริงๆ เห็นใช้อยู่บ้างนะ ในการเพิ่ม critical สำหรับบางตัวอย่าง Crunch Choco Chip หรือไม่ก็ตัวที่เป็นเยลลี่ทวิสลี่กับชูครีมอะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่เป็นตัวหลักอยู่ดี ต่อมาจะเป็น hazelnut นะครับ ซึ่งเพิ่มลดความเสียหาย critical อันนี้มันเป็นเหมือนกับ option เสริมที่ ขยายในส่วนของลดความเสียหายอีกทีนึง คนจึงไม่นิยมใช้เป็นตัวหลักเช่นกันนะครับ ก็คือลดความเสียหายในส่วนที่เป็น critical อย่างเดียว ไม่ได้เพิ่มในลดเสียหายทั่วไป แล้วก็2แบบสุดท้ายนะครับที่คิดว่าคนส่วนใหญ่จะยี้กันมากที่สุดนะ ไม่ชอบเลยแม้กระทั่งเป็นออฟลอง ก็คือตัวที่เป็น ช็อกโกหวานหรือเพิ่ม buff นะครับ ตัวนี้ความนิยามของมันก็คือเพิ่ม buff เนี่ยคือเฉพาะตัวที่ใส่อะถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปอะครับ พวก ที่เป็น skill ที่เพิ่ม buff ทั้งหลายอย่างเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังป้องกันอะไรพวกนี้นะครับ จาก คุกกี้อ่ะตัวที่ใส่ตัวนี้จะได้รับ buff แค่ตัวนั้นที่ใส่เท่านั้น ซึ่งมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยแล้วก็มีผลแค่เฉพาะตัวนั้นจึงไม่ค่อยนิยมนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปใส่ตัวที่เป็น สาย buff นะครับ สาย heal แล้วมันจะเพิ่มให้คนอื่นมากขึ้นไม่ใช่นะครับ สุดท้ายก็คือกีวีนะครับที่เป็นตรงกันข้ามกันก็คือลด debuff ลด debuff นี่ก็คือทำงานคล้ายๆกันก็คือใส่กับตัวไหน เวลาเราได้รับ effect debuff ทั้งหลายแหละนะอย่าง ลดเลือดลดพลังโจมตีลดป้องกันหรือลดเสียหายให้น้อยลงเนี่ยตัวเฉพาะตัวที่ใส่ตัวนั้นนะจะได้รับ ทั้งเอฟเฟกต์ปริมาณแล้วก็ระยะเวลาที่น้อยลงนะครับ แต่ก็ไม่นิยมเพราะว่าอย่างที่บอกคือ option ประเภทนี้มันต้องเอาไปใส่แทนกับพวก option หลักคือโจมตี cool time หรือลดเสียหายเนี่ยมันไม่คุ้มค่าที่จะใส่นั่นเอง แม้กระทั่งเป็นออฟรองก็ยังไม่ค่อยดีเลยนะครับ กลับมาที่ตัวหลัก 3 ตัวก่อน ตอนแรกนะครับก็คือจะเป็น ตัวท็อปปิ้งโจมตีนะครับสีแดงอันนี้ ก็คือส่วนใหญ่จะใส่นิยมใส่กันในพวกที่เป็นสาย damage เป็นหลักนะ อย่างพวกตัว damage สายเวทมนต์ สายลดพวกที่เป็นระเบิดอะไรแบบนี้เป็นต้นเพื่อ boost พลังโจมตีนะครับ แต่ก็มักจะมีออฟรองที่เป็นลดเสียหายเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อให้อึดขึ้นนิดนึง แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นตัวที่เป็น cool time ตัวนี้นะ ก็มักจะใส่กันให้กับตัวที่ต้องการให้ skill ออกเร็วๆ หรือไม่ก็พวกตัวที่เป็น สาย heal นะครับ ตัวพวก support กับสายรักษาพวกนี้ก็เพื่อให้เร่งให้ heal ได้เร็วขึ้น และตัวสุดท้ายที่นิยมกันมากที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับ ใส่แทบจะทุกตัวใน arena เลยนะครับ ก็คือตัวที่เป็นลดเสียหาย ตอนนี้ก็ตามคำอธิบายตรงๆเลยนะครับ คือลดเสียหาย damage ที่ได้รับมายิ่งใส่มากแล้วก็บวกกับรองมากๆนะครับ ก็ สูงมากๆ แต่ว่ามันจะมีค่า max อยู่นะ ก็คือไม่เกิน 85% เมื่อรวมกับทุกอย่างแล้วทั้ง buff ทั้งจากตัวที่เป็นท็อปปิ้งเองก็ตาม แต่มาอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะในส่วนของลดเสียหาย ก็คือตัว option ก่อนจะมาอธิบายตรงนี้ผมอธิบายส่วนที่ผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่อาจจะไม่เข้าใจมากที่สุดก็คือ option หลักกับ option รองนะครับ option หลักก็คือตัวที่เป็นสีเขียวๆตัวนี้ก็คือจะเกิดจากตัวท็อปปิ้งตัวมันเองอย่างถ้าเกิดเป็น อัลมอนด์ก็จะเป็นลดเสียหายนะครับ ถ้าบวก 12 สูงสุดจะได้อยู่ที่ 4.1% นะครับ เท่ากับว่าถ้าเกิดมี 5 ชิ้นที่บวก 12 นะ option หลักเนี่ยก็ได้ปริมาณลดเสียหายที่เป็นเปอร์เซ็นต์ไปแล้วอยู่ที่ 5% การลดเสียหายเนี่ยจะเป็นลดเป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมัน จึงเป็นคำตอบว่าทำไมถึงนิยมใช้มากกว่าพวกป้องกันอะไรพวกนั้นนะครับ เพราะว่ามันคือตัด damage ออกไปแบบตรงๆ ไม่ว่า damage นั้นจะสูงแค่ไหนหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับ มันก็โดนเฉือนออกไปเป็นเปอร์เซ็นต์มันจึงคุ้มค่าที่สำคัญมาพูดกันต่อที่ ส่วนที่เป็น option รอง option รองจะมีทั้งหมด 3 แถวนะครับ ก็คือ 3 แถวต่อจากตัวสีเขียวนั่นแหละ จะเริ่มมีตั้งแต่ตอนคุณบวก 6 นะครับ บวก 9 แล้วก็บวก 12 นะครับ ถึงจะได้ครบ 3 บรรทัด ซึ่งในทุกครั้งที่คุณบวกท็อปปิ้งนะ มันจะสุ่มมาให้จาก option ทั้งหมด อยู่ที่ 10 ประเภทเช่นเดียวกับตัวท็อปปิ้งนั่นเองนะ คือโจมตี ป้องกันพลังชีวิต ความเร็วโจมตี อัตรา critical cool time ลดเสียหาย ลดเสียหาย cri เพิ่ม buff และลด buff นะครับ โดยค่า min max หรือต่ำสุดสูงสุดก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ และมาดูกันที่ option รองที่เป็นลดเสียหายนะ คุณจะเห็นว่าค่า max สูงสุดอะอยู่ที่ 6% ก็เลยเป็น option ที่คนนิยมที่สุดทั้งเป็น option หลักและ option รอง ซึ่งถ้าเกิดเราบวกได้สูงสุดอยู่ที่ 6%เนี่ย 5 ชิ้นก็อยู่ที่ 30%ไปบวกค่าหลักอีกนะ 20%เนี่ย มันก็คือมันจะตกอยู่ที่ประมาณ 50%เลยนะ ถ้าคุณได้ค่าสูงสุดทั้ง 5 เม็ด มันจึงสูงมากๆ และคนจะนิยมใช้กันมากที่สุดในปัจจุบัน เพราะว่า arena ปัจจุบันเนี้ย damage ของแต่ละตัวที่เข้ามาใหม่ๆอ่ะค่อนข้างจะรุนแรงมากชนิดที่ว่าถ้าลดเสียหายรวมต่ำกว่า 30%เนี่ยแทบจะต้านทานอะไรไม่ได้เลยนะ และในส่วนที่เป็นเอฟเฟกที่เกิดจากการใส่ท็อปปิ้งครบ ตามจำนวนนะครับ ที่จะมีโบนัสให้ด้วยก็คือจะอยู่ทางด้านซ้ายล่างนะครับ จะมี2เอฟเฟกนะครับ ขึ้นอยู่กับชนิดของท็อปปิ้งด้วยอย่างท็อปปิ้งที่เป็นลดเสียหายนะครับ ต้องใส่ให้ครบ 5 เม็ดถึงจะได้โบนัสเพิ่มลดเสียหายอีก 5%ในขณะที่ท็อปปิ้งโจมตีนะครับ จะมีเซตเอฟเฟกทั้งหมดอยู่ที่ 2 แบบก็คือใส่ครบ 3 ชิ้นนะครับ จะได้พลังโจมตี 3% กับใส่ครบ 5 ชิ้น ได้พลังโจมตี 5%ตัวที่เป็นท็อปปิ้งโจมตีนะครับ จึงมีคน มักนิยมนำไปผสมผสานกับท็อปปิ้งอื่นนะครับมากที่สุด เพราะว่าใส่แค่ 3 อันก็ได้ตัวที่เป็นเซตเอฟเฟก3%แล้วนะครับ อาจจะไปผสมเป็นโจมตี 3 cri 2 หรือโจมตี 3ลดเสียหาย 2 อะไรพวกนี้เป็นต้น แล้วก็แบบที่ 3 ที่คนนิยมนะครับ อย่าง cool time ก็ต้องใส่ให้ครบทั้งหมด 5 ชิ้นนะ จะได้เพิ่มโบนัส cool time อีก 5% และผมแนะนำว่าถึงแม้จะมีประเภทของท็อปปิ้งนั้นอยู่ 3 แบบคือ Common Rare และก็ Epic นะครับ แต่ผมแนะนำให้คุณใช้เฉพาะ Epic เท่านั้นนะ ส่วนพวกที่เหลือนะที่เป็น Rare กับ Common ที่ คุณจะได้มาจากพวกการตะลุยด่าน การส่งบอลลูน จากโหมดต่างๆนะครับ ที่ได้มาปรับไปพวกนี้ผมแนะนำว่าให้คุณย่อยทิ้งทั้งหมดนะครับ เพื่อมันนำแปลงค่ามันนะครับ ให้กลายเป็นตัวที่เป็นเศษท็อปปิ้งเพื่อใช้ในการตีบวกท็อปปิ้งระดับ Epic เท่านั้นนะ อย่างอันนี้ผมย่อยทิ้งที่ตัวเศษพวกนี้ทิ้งให้หมดก็จะได้เศษมา 600 กว่าอันนะครับ แต่อย่าย่อยผิดนะ อย่าไปย่อยตัวที่เป็นท็อปปิ้ง Epic นะครับ ส่วนท็อปปิ้งที่เป็น epic นะครับ คุณก็สามารถหาได้ตามด่านนะ โดยท็อปปิ้งทั้ง 3 แบบที่นิยมในปัจจุบันนะครับ ผมแนะนำให้หาที่ง่ายสุดจะเป็น episode ที่ 8 นะครับ ด่าน 8-29 ซึ่งจะมีทั้งตัวที่เป็นท็อปปิ้งโจมตีกับท็อปปิ้งลดเสียหายมาให้คู่กันเลยนะครับ หาที่ด่านนี้คุ้มที่สุด ส่วนตัวที่เป็น cool time คุณสามารถหาในด่านอื่นๆที่ลองลงไปได้นะครับ มันก็จะอยู่ในสักด่านที่อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ อย่างนี้นะครับ ก็สามารถตัวหาตัว cool time ได้เช่นกัน แต่ว่าถ้าเกิดในช่วงนี้ที่มันมีด่าน master ที่สามารถหาเศษ ตัวที่เป็นบุกพลังได้นะครับ ก็อาจจะไม่ต้องหาพวกท็อปปิ้ง epic จากโหมดนี้ก่อนก็ได้ เพราะว่าจริงๆในโหมดอื่นอย่างพวกส่งบอลลูนมันก็จะมีสุ่มมาให้ เป็นระยะอยู่แล้วนะ ก็คิดว่าถ้าได้เล่นไปนะครับ พวกท็อปปิ้ง epic เนี่ยทุกชนิดนะ รวมถึงหลักๆที่ใช้กันก็คือ 3 ชนิดที่ว่ามานะครับ ก็น่าจะมีเพียงพอให้เพื่อนๆตีบวกได้ เพราะไอ้ที่มันหายากจริงๆอ่ะคือตัวที่เป็นชิ้นส่วนท็อปปิ้งตัวนี้ต่างหากนะ ซึ่งก็นอกจากจะหาได้จากการย่อยที่ว่าเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็จะมีจากพวกการตะลุยโหมดต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นของรางวัลกิจกรรมต่างๆ มากมาย ในปัจจุบันนี้นะครับที่คุณสามารถหาได้จำนวนมากที่สุดก็คือ กิจกรรมยุคทองดิสนีย์เนี่ยนะครับ ที่ใช้บริจาคพวก วัตถุดิบที่มันให้มากับวัตถุดิบบางอย่างที่เราสามารถผลิตเองได้นะครับ เพื่อแลกเศษท็อปปิ้ง ก็จะมีให้เรื่อยๆนะ และอย่างปัจจุบันผมก็สะสมมาได้อยู่ที่ 23,000 กว่านะ ยังไม่ได้ตีบวกเพิ่มเลย เดี๋ยวผมจะตีให้ดูสัก 2-3 อันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ที่คิดกันก็ยังเป็นตัวที่เป็น ลดเสียหายเหมือนเดิมนะครับ หลักๆวิธีการตีของผมนะ จะตั้งไว้ที่บวก6เป็นหลักก่อน แล้วก็ถ้าค่าแรกนะครับ เป็นอะไรที่แบบ คุณไม่ได้ใช้งานอย่างพลังชีวิตเงี้ย ผมก็ย่อยทิ้งไปเลยนะ ผมจะไม่ลุ้นช่องที่ 2 ต่อทันทีนะครับ เพราะว่าในหลักๆ option รอง 3 อย่างที่คุณจะ ได้มาแล้วคิดว่าดีก็จะเป็น 3 อย่าง ก็คือโจมตีลดเสียหาย แล้วก็ cool time เป็นหลักนะครับ อย่างนี้ อันนี้ได้ลดเสียหายคีก็ยังดีนะ ถ้าลดเสียหายคีอย่างเงี้ยมา ผม จะตีต่อนะครับ ได้อัตราคียังถือว่าใช้ได้ ก็คือยังลุ้นช่องที่ 3 ว่าถ้าได้เป็นลดเสียหายนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ แต่อย่างนี้คือถือว่าห่วยนะครับ อย่างนี้ก็ย่อยทิ้งเหมือนกัน เพราะไม่มีติดลดเสียหายมาเลย option รองอย่างหนึ่งที่ควรจะติดมาทุกอันนะครับ ทุกประเภทเลยก็คือตัวที่เป็นลดเสียหาย ถ้าไม่ติดมาก็แทบจะใช้งานไม่ได้เลยนะ อันนี้ความเร็วโจมตีเป็น option ที่ไม่ค่อยนิยมใช้ก็ย่อยไปก่อน พลังโจมตี 2.7 ถือว่าใช้ได้นะครับลุ้นต่อ ความโจมตีจริงๆไม่ค่อยนิยมใช้แต่ว่าก็ลุ้นต่อเผื่อว่าช่องที่3จะเป็นลดเสียหาย ก็ถืออันนี้ถือว่าใช้ได้แต่ว่าค่าที่ได้มาถือว่าน้อยมากๆนะครับเพราะว่ามาดูกันนะลดเสียหายเนี่ยมิน 1% max 6% คือได้แค่ครึ่งเดียวเนี่ยถ้าได้ต่ำกว่า 4% สำหรับผมถือว่าน้อยแล้วนะ แต่ก็เก็บไว้นะครับยังพอไปใช้ในงานในพวกที่แบบบางตัวที่เป็นตัวย่อยๆที่ใช้ลุยพวกศึกผู้พิทักษ์ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีอันนี้ผมจะบอกให้อีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีการสร้างรายการโปรดด้วยนะหมายถึงว่าคุณสามารถแบ่งแยกได้ว่าตัวไหนลดเสียหายน้อยลดเสียหายมากนะครับอย่างพวกเกิน 5% ขึ้นไปผมจะตั้งเป็นแบบตัวที่ตัวสีเลข1สีแดงแต่ถ้าเกิดอยู่ประมาณกลางๆผมจะตั้งไว้ที่ประมาณเลข4ประมาณนี้นะครับเพื่อให้แยกง่ายนะเวลาคุณมีท็อปปิ้งเยอะๆนี่ก็เป็นระบบที่อำนวยความสะดวกอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ผมจะบอกสุดท้ายก่อนจะไปนะครับว่า ถ้าเกิดคุณคิดว่าตัวที่เป็นท็อปปิ้ง option สูงๆนะอย่างลดเสียหายที่เกิน 5% ขึ้นไปหรือความเป็นไปได้ที่แทบจะไม่มีอย่างลดเสียหาย 6% max เนี่ย ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะสายเติมหนักนะครับผมบอกได้เลยว่าคุณคิดผิดเพราะว่า ID ของผมนะเป็น ID ที่เติมน้อย แล้วก็ไม่เคยเติมแพ็กเกจที่เกี่ยวกับเศษท็อปปิ้งแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ การตีออฟรองของผมเนี่ยทั้งหมดตั้งแต่เกมเปิดมา1 ปี 1 ปีครึ่งนะจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมใช้วิธีการเก็บเศษนะครับ ท็อปปิ้งจากโหมดต่างๆทุกโหมดมาเป็นระยะเวลานานมากๆแล้วก็ผมตีปริมาณที่ตีเสียนะคือลดเสียหายไม่มีหรือลดเสียหายต่ำกว่า 3% อ่ะคุณคิดว่าผมตีหมดไปกี่หมื่นอันแล้วล่ะนั่นแหละผมจะบอกว่าสุดท้ายแล้ว ไม่ใช่ว่าเติมมากเติมน้อยนะครับจะมีโอกาสในส่วนที่มากกว่า ผมว่าจริงๆมันอยู่ที่ดวงการตีแล้วก็ความขยันนะคือยิ่งเก็บเศษท็อปปิ้งไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เวลาตีอ่ะคุณอย่าไปคาดหวังอะไรมากนะครับแบบผมเมื่อกี้อันที่เสียก็ย่อยทิ้งอันที่ได้มา ดีสักหน่อยก็เก็บไว้ถ้าได้ดีมากก็เนี่ย mark เอาไว้นะครับเป็นอันที่ดีที่สุดคือ สีแดงหมายเลข1ที่พวกเกินที่เกิน 5% จนถึงปัจจุบันนี้นะผมใช้วิธีการตีแบบนี้ผมว่าน่าจะตีไปเป็นแสนท็อปปิ้งแล้วแหละ ไอ้ที่เสียน่ะเกิน 90% ด้วยครั้งด้วยซ้ำนะครับที่ใช้จริงๆนี่มีไม่ถึง 10% นะ แต่ผมก็ได้ตัวท็อปปิ้งลดที่ออฟลองลดเสียหายนะครับเกิน 5% นะมาปัจจุบันนะผมว่าสัก 20-30 อันได้แล้วนะ มันอยู่ที่ความขยัน แล้วก็ดวงส่วนหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับสามารถได้ ตัวที่เป็นออฟลองลดเสียหายนะครับ 5% ขึ้นไปเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะ ก็สำหรับวันนี้ผมPICzขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ